สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงความพิเศษในช่วงระยะเวลานี้นะคะที่มีดาวถึง3ดวงด้วยกันโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีคือเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ดาวที่เป็นเกษตราธิบดี3ดวงได้แก่ดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารดาวพระพุธเราก็จะมาพิจารณามาวิเคราะห์กันค่ะว่าดาวทั้ง3ดวงนี้จะส่งอิทธิพลต่อตัวคุณอย่างไรบ้างค่ะ และก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะคะสมัยก็อยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมได้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยและทีมงานด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดาวได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีถึง3ดวงด้วยกันนั่นก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารและดาวพระพุธค่ะถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีจังหวะโดดเด่นอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่อย่างไรเราก็ต้องมาพิจารณาดูกันอีกทีค่ะว่าดาวแต่ละดวงนั้นไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดและดาวแต่ละดวงนั้นมาจากภพใดเรือนใดเช่นกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงเวลาที่ดาว3ดวงโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีสมัยก็มองว่าเป็นความพิเศษอย่างมากเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งก็อยากจะฝากบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะคะว่าพยายามคว้าโอกาสนี้เอาไว้ใช้ให้ได้มากที่สุดพยายามใช้ประโยชน์จากการที่ดาวเป็นเกษตราธิบดีให้ได้มากที่สุดค่ะ ความพิเศษของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวหลายดวงได้ทำการโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาซึ่งในเรือนกัมมะนี้เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานการกระทำเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณหยิบจับทำอยู่ในระยะนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดอาชีพใดล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีเกณฑ์ได้ต่อยอดเรื่องงานหรือคนที่ตกงานก็อาจจะได้งานเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะเรามาเริ่มพิจารณากันไปในแต่ละดวงดาวกันเลยค่ะ สมัยขอเริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์เป็นดาวแรกดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในขณะนี้นั่นหมายถึงการขับเคลื่อนในชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานอย่างชัดเจนหรือไม่เช่นนั้นตัวคุณก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณโฟกัสอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยากจะมีความสำเร็จอยากจะมีความก้าวหน้า อยากจะได้ตำแหน่งใหม่อยากจะปรับเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นหรือบางคนอาจจะอยากโยกย้ายงานอยากเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วระยะนี้คุณอาจจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากลูกค้าจากเพื่อนร่วมงานให้มาดูแลรับผิดชอบในส่วนต่างๆที่มีความสำคัญต่อองค์กรหรือหน่วยงานของคุณหรือชาวสิงห์ท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วก็อาจจะอยากโยกย้ายงานไปอยู่ในที่ใหม่ย้ายไปอยู่ในบริษัทที่มีความมั่นคงมากขึ้นหรือย้ายไปอยู่ใกล้บ้านเกิดไปอยู่ใกล้กับคนรักคู่รักของคุณลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองการทำการค้าการขายก็จะมีความคึกคักคล่องตัวดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงการซื้อมาขายไปการติดต่อเจรจาประสานงานค่อนข้างที่จะลงตัวลงรอยอย่างมากเลยทีเดียวนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายหรือคนที่ทำงานออนไลน์ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะธุรกิจใดที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามก็มีความสำเร็จและมีความคึกคักเป็นอย่างดีค่ะ ในจังหวะที่ดาวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนี้นอกเหนือจากดาวพระศุกร์แล้วก็ยังมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสโคจรร่วมอยู่ด้วยซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวคู่มหามิตรกันค่ะดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีสิงห์เมื่อโคจรมาเจอกันย่อมส่งเสริมผลักดันกันทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเมื่อโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะบทบาทหน้าที่บางอย่างของตัวคุณเองจะมีเกณฑ์เปลี่ยนไป คุณอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมีเกณฑ์ได้เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไปหรือมีเกณฑ์การโยกย้ายหรือไม่เช่นนั้นก็จะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศบางคนนะคะต้องเดินทางไปพบปะผู้คนอยู่บ่อยครั้งชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีวิธีการทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิมและบางคนก็จะต้องข้องเกี่ยวกับสังคมใหม่ๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลายคนเจอกับบริบทใหม่เจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าลาภผลที่ดีจะตามมาซึ่งมาจากการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนนะคะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่ทำงานค่ะอาจจะเป็นลักษณะของการโยกย้ายแผนกตำแหน่งหรือย้ายสถานที่ทำงานไปเลยก็ได้อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะลงล็อกเข้าที่เข้าทางและเป็นไปตามความปรารถนาของคุณ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า งานจะมีความมั่นคงและก้าวหน้าอย่างมาก เป็นช่วงจังหวะที่คุณค่อนข้างยุ่งค่ะ มีภารกิจมีหน้าที่ที่คุณจะต้องดูแลมากยิ่งขึ้น และถ้างานนั้นต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มาก สมัยก็อยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์พยายามรับฟังความคิดความเห็นจากคนรอบข้าง อย่าเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลัก ฟังจากผู้คนรอบๆข้าง แล้วนำมาประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วการทำงานที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ประโยชน์ต่อผู้อื่น มักจะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากคนรอบข้างเช่นกัน และสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใด ที่กำลังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ในระยะนี้ปัญหาที่คุณเคยเจออุปสรรคที่คุณเคยพบ หรือบททดสอบต่างๆที่เคยเข้ามาท้าทายตัวคุณ ก็ค่อนข้างที่จะคลี่คลายและเบาบางลงได้ ด้วยอิทธิพลของดาวพระศุกร์นะคะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของ connection เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรต่างๆ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ โคจรได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ คนรอบข้างมักจะให้การเกื้อกูลสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ ขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับการตอบรับกลับมา และการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากแล้ว ล้วนแล้วแต่จะมีความราบรื่นดีนะคะ แม้จะมีบางกลุ่มบางคนที่ไม่เห็นด้วย ความคิดไม่ตรงกัน แต่สุดท้ายชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะสามารถรับมือกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้ และถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพ การที่ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา ชาวสิงห์ท่านใดที่มีเกณฑ์ไปตรวจเช็คร่างกาย มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีค่ะ หรือถ้าคุณไปตรวจแล้วเจอความผิดปกติในร่างกายต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอตั้งแต่เนิ่นๆ ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำ ได้เจอหมอดีหมอเก่ง หรืออาจจะได้รับอยู่รับยาที่เหมาะสมกับร่างกายของคุณก็เป็นไปได้ และในแง่มุมของสุขภาพตรงนี้ ก็ไม่ได้ยึดแค่ชาวสิงห์เพียงอย่างเดียวนะคะ อยากจะให้พิจารณาถึงคนในครอบครัวคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณด้วยค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้จะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางด้วยกันค่ะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องที่ต้องคิด ต้องวิเคราะห์ ต้องปรึกษาหารือ คุณและคู่จะได้พูดจา พูดคุย หรือวางแผนอะไรร่วมกันมากขึ้น บางคนอาจจะเป็นการวางแผนแต่งงานแต่งการ บางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการงานการทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีเพื่อนหรือมีญาติ คอยแนะนำคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคนใหม่ๆที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณนั้น คุณก็ต้องศึกษาเขาด้วยความใจเย็น ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูกันไปไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ไม่เช่นนั้นมันจะมีเกณฑ์ของความเสียใจและการถูกหลอกลวงปะปนเข้ามาด้วย หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเดินทางนะคะในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรเป็นเกษตราธิบดีตัวคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งกับที่ค่ะไม่ว่าการงานของคุณจะอยู่ในสายงานใดมันมักจะมีความเคลื่อนไหวเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนเคลื่อนไหวโดยการเดินทางบางคนเคลื่อนไหวโดยการติดต่อผ่านโลกออนไลน์หรือสื่อโซเชียลบางคนเคลื่อนไหวโดยการพูดคุยโทรศัพท์ทักแชททักไลน์หากันลักษณะนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะคะซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้การทำงานมีความคึกคักมากขึ้นอย่างมาก และสำหรับดาวดวงต่อมาที่เราจะพิจารณากันนั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2567 ค่ะซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ เมื่อดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งที่โดดเด่นแบบนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวให้ผลเด่นในแง่มุมของความเจริญรุ่งเรืองการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวให้ผลดีในแง่มุมของความมั่นคงในชีวิตค่ะเพราะการที่ดาวพระอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้ก็อยู่เพียงดวงเดียวไม่ได้มีอิทธิพลของดาวอื่นๆร่วมด้วยซึ่งการให้ผลก็จะเป็นการให้ผลที่ชัดเจนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีภารกิจมีหน้าที่ใหม่ๆที่ต้องรับผิดชอบแม้จะเจอกับอุปสรรคและปัญหาอยู่ไม่น้อยที่คอยมาเป็นบททดสอบแต่ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านั้นได้แม้บางทีคุณจะมีความเหนื่อยใจเกิดความเครียดเกิดความกดดันแต่ในจังหวะที่ดาวพระอังคารมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ลาภผลและความสำเร็จที่คุณจะได้มันค่อนข้างชัดเจนค่ะ สมัยก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะว่าในแง่มุมของผลตอบแทนหรือรายได้คุณยังมีเกณฑ์ที่ดีในการหามันมาค่ะแล้วก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยหากคุณรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหาเงินมาได้ก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมเชื่อว่าคุณจะทำได้ดีและสำเร็จอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีพื้นดวงชะตาที่ดีดาวพระอังคารอยู่ในภพเรือนที่ดีสมัยก็มองว่าชีวิตของคุณในระยะนี้จะมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงและมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากแม้ว่าบางครั้งจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแทรกแต่คุณก็จะกลับมาตั้งหลักได้เร็วตั้งหลักได้ไว ดังนั้นในจังหวะที่ดาวพระอังคารเข้มแข็งอยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มุ่งโฟกัสไปที่เรื่องของความมั่นคงในชีวิตค่ะ บางคนบอกว่าเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นความมั่นคงคุณก็ต้องเน้นโฟกัสในเรื่องนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่บางคนทำธุรกิจการค้าการขายบอกว่าเรื่องยอดขายเป็นเรื่องของความมั่นคงคุณก็ต้องกระตุ้นยอดขายเพิ่มช่องทางการขายพยายามมองหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาอัปเดตในร้านคุณอยู่เสมอ ในระยะที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ค่ะและคุณก็จะมีไอเดียมีความคิดที่เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องโดยส่วนมากก็จะเป็นไปในเชิงบวกค่ะในจังหวะนี้ถ้าเราจะกล่าวว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ยิ่งขยันก็ยิ่งเห็นผลสำเร็จยิ่งขยันก็ยิ่งรวยก็ไม่ผิดแปลกอะไรนะคะคุณจะต้องพยายามทำสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายให้เต็มที่พยายามใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดที่คนมักจะมองข้ามและคุณเมื่อทำเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถแล้วผลลัพธ์ที่ดีก็จะตามมาเองค่ะเชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่แน่นอนในจังหวะที่ดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าไม่มีอานุภาพใดที่จะอยู่เหนือกว่าความเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะคะดังนั้นชาวสิงห์จะต้องลุยและเดินไปข้างหน้าอย่าท้อถอยอย่าให้ความสำคัญกับอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาขัดขวางในบางช่วงเวลาค่ะอยากจะให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายใหญ่ของคุณ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณจะคอยเกื้อกูลส่งเสริมผลักดันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายเช่นใครมีคุณพ่อคุณพ่อจะคอยสนับสนุน support หัวหน้างานที่เป็นเพศชายก็มักจะให้โอกาสดีๆต่อตัวคุณคุณจะรายล้อมไปด้วยคนที่มีฐานะดีมีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพที่จะช่วย support คุณได้และบางครั้งตัวคุณไม่ได้ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่คนอื่นมาพึ่งพามาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณก็จะมีกำลังมี power มีศักยภาพมากพอที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างได้เช่นกันค่ะ ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ยกระดับชีวิตของตัวคุณเองให้เป็นที่รู้จักเป็นที่โด่งดังมากยิ่งขึ้นยิ่งถ้าใครทำงานอยู่ในสายออนไลน์แล้วก็ต้องเร่งผลิตเร่งสร้างผลงานออกมา จะทำให้ผู้คนได้รู้จักตัวตนของคุณมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ดาวดวงถัดมาที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คือดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาสมัยมองว่าในระยะนี้นะคะดาวพระพุธจะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากการพูดการเจรจาจะนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะถ้าจะกล่าวว่าปากพารวยหรือวาจาพารวยก็ไม่ผิดแปลกอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะและแม้ว่าดาวพระพุธจะโคจรอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาเพียงไม่กี่วันนับตั้งแต่ 10 มิถุนาไปจนถึง 27 มิถุนายนเท่านั้นแต่ดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญ ต่อชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างมากค่ะเป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภการเงินการทองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหยิบจับทำในขณะนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จซึ่งเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ในแง่มุมของเงินเงินทองทองและเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ในแง่มุมของสิ่งของใหม่ๆที่จะได้มาครอบครองค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองผลประโยชน์รายรับรายได้หรือแม้แต่เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกช่วงนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะคะเงินที่คุณรอคอยก็จะได้รับมาตามความปรารถนาของคุณหรือแม้แต่การลงทุนลงแรงทำอะไรไปคุณคาดหวังผลกำไรมันก็จะได้มาตามนั้นค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำแบบเดิมๆนะคะย่อมต้องมีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆหรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องใหญ่ๆก็ตามอะไรที่ทำแบบเดิมเห็นทีจะไม่ค่อยได้ผลแล้วค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้กันไปและที่สำคัญแม้ว่าดาวการเงินจะโคจรเข้มแข็งคุณก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจใครในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะต้องพยายามจัดการด้วยตัวเองช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณจะให้ใครยืมหรือยื่นมือไปช่วยเหลือใครนั้นคุณก็ต้องพิจารณาบุคคลคนนั้นให้ดีและมองถึงเหตุการณ์เหล่านั้นให้รอบคอบค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพุธเป็นดาวของปากเป็นดาวตัวแทนของเอกสารหนังสือสัญญาเมื่อโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีการทำสัญญาข้อผูกมัดหรือเงื่อนไขต่างๆคุณล้วนแล้วแต่จะได้รับผลประโยชน์หรือมีความยุติธรรมต่อตัวคุณเกิดขึ้นค่ะไม่ได้เป็นการเอารัดเอาเปรียบหรือเบียดเบียนใครสมัยมองว่าสิ่งนี้จะทำให้ชาวสิงห์เป็นที่ยอมรับแน่นอนและไม่พอเท่านั้นเรื่องของโชคลาภนะคะใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณหรือตัวเลขที่มีความสำคัญต่อคุณในระยะนี้สามารถที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะและสำหรับใครที่ไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะก็ขอให้คุณลงมือทำทุกอย่างด้วยความสามารถอย่างเต็มที่เต็มกำลังสมัยเชื่อว่าลาภผลและความสำเร็จก็จะเข้ามาสู่ตัวคุณไม่น้อยเลยทีเดียวดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการใช้ปากใช้วาทศิลป์เมื่อโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้คำพูดของคุณสามารถที่จะตัดสินอะไรหลายๆอย่างได้ค่ะหากคุณพูดดีวางเนื้อวางตัวดีมีกาละเทศะไม่แสดงอีโก้มากจนเกินไปก็จะสามารถชักนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณได้แต่ถ้าคุณพูดไม่ดีก็มีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งหรือเกิดปัญหาจากเดิมที่ปัญหามันเล็กอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนพูดจาให้ดีนะคะ ในจังหวะที่ดาว3ดวงโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเร่งทำเร่งสร้างในสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายให้ได้มากที่สุดและแม้ว่าถ้าทำไปแล้วเจอเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ตามคุณต้องมีสติมีความใจเย็นและทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องการไม่เบียดเบียนใครการไม่เอาเปรียบใครถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทั้ง3ดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ